อันนี้เป็นพริกเผาปลาร้าจ้ะ น้ำพริกเผาปลาอินทรีนะเพื่อนๆจ๋า ก็จะเป็นตาแดงน้ำพริกตาแดงแมงดานะคะ น้ำพริกเผาแมงดาค่ะเพื่อนค่ะ น้ำพริกปลาร้าผัดนะคะ ดูเรื่อยๆนะเพื่อนๆอาจจะไม่ครบทุกตัวนะ เพราะว่าบางตัวลูกค้ามาแต่เช้าแล้วเนาะอาจจะหมดเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนจ๋าน้ำพริกปลาสลิดจ้ะเพื่อนจ๋า ผัดพริกขิงค่ะ อันนี้พริกเผาตาแดงค่ะ อันนี้น้ำพริกหมูกระจกค่ะเพื่อนจ๋าแพ็กเกจใหม่สวยงามมากจ้า มีอย.อะไรเรียบร้อยนะเพื่อนนะเดี๋ยวแอดพาดูเรื่อยๆเลยนะคะเพื่อนจ๋าจ้ะ นี่เลยจ้าอันนี้จะเป็นน้ำพริกเผาตาแดงนะเพื่อนจ๋า อันนี้จะเป็นน้ำพริกตาแดงจ้า นี่จะเป็นพริกเผาทูน่าจ้า อันนี้ก็จะเป็น ตาแดงกุ้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ปลาทูหอมน้ำพริกเผาปลาทูหอมนะคะ มาดูด้านล่างนิดนึงค่ะ ด้านล่างก็จะเป็น ตาแดงปลาย่างนะเพื่อนๆจ้ะ อีกอันก็คือจะเป็น น้ำพริกตาแดงกุ้งค่ะ โอ้อีกอันก็เป็นน้ำพริกเผาเห็ดหอมจ้ะ นี่นะคะ ก็จะเป็น น้ำพริกตาแดงแมงดานะเพื่อนจ๋า เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยเนาะ เพราะมันเยอะมากเลยค่ะเพื่อนจ๋า อันนี้ก็จะเป็น หมูกระจกค่ะเพื่อนจ๋าอันนี้หมูกระจกอันนี้น้ำพริกเผาปลาย่างจ้าโอ้ อันนี้จะเป็นอ๋ออันนี้น้ำปลาหวานนะเพื่อนจ๋าน้ำปลาหวานจ้ะ อันนี้ก็จะเป็น น้ำพริกเผาหมูสับค่ะนี่เนาะที่เหลือแค่นี้คือหมดแล้วจ้ะ คือว่าบางตัวจะหมดเร็วนะเพื่อน อันนี้ก็คือจะเป็น น้ำพริก ตาแดงกุ้งค่ะเพื่อนค่ะน้ำพริกนรกปลาหมึกนะคะ อีกตัวก็จะเป็นน้ำพริกแซลมอนนะคะ อืมนี้เลย น้ำพริกไตปลาค่ะนี่เลยจ้ะ อีกอันก็จะเป็น น้ำพริกอกไก่ค่ะ จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกกากหมูค่ะ ที่เป็นกระปุกจานสามสิบห้าบาทหมดเลยนะเพื่อนจ๋าราคาเดียวจ้ะ เดี๋ยวแอดพาไปดูต่อนะคะ นี่เลยค่ะอีกอันด้านล่างเนาะแอดเอาให้ดูเป็น หมูกะปิค่ะน้ำพริกหมูกะปิเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้นรกปลาหมึกค่ะ น้ำพริกนรกปลาหมึกเนาะจ้ะ แบบนี้ก็จะหยิบง่ายคืออันนี้ก็คือ พี่เขามาเติมเรื่อยๆเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าสินค้าหมดก็มาเติมเรื่อยๆเลยค่ะจ้ะ เดี๋ยวไปดูด้านในเนาะว่ามีอะไรบ้าง นี่จ้ะอันนี้จะเป็นอ๋อ นรกกุ้งจ้า อันนี้ อันนี้น้ำพริก นรกปลานะเพื่อนจ๋าจ้ะ อันนี้ อันนี้น้ำพริกปลากระตักนะเพื่อน น้ำพริกปลากระตักจ้ะ จ้ะ อันนี้ นรกปลาหมึกนะคะน้ำพริกนรกปลาหมึกจ้ะ อกไก่ค่ะ อันนี้ น้ำพริกนรกปลาร้านะเพื่อนจ๋า อีกตัวก็จะเป็น ด้านล่างนะหยิบมาให้นะคะจะเป็นน้ำพริกหมึกกระตอยค่ะ นี่เนาะจ้ะ นี่แหละจ้ะเพื่อนจ๋า ลูกค้าก็มาเลือกซื้อกันอยู่นะเพื่อน นรกปลาร้า อันนี้น้ำพริกหมูกะปิ อันนี้น้ำพริก ปลาแซลมอนนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำพริกหนังไก่กรอบค่ะ นี่เลยจ้ะ หนังไก่กรอบค่ะ อีกอันก็จะเป็นหมูกระจกเนาะเพื่อน ปลาสลิดจ้ะ สินค้ามาเติมเรื่อยๆนะเพื่อน อันนี้น้ำพริกแซลมอนนะคะ แอดให้ดูอีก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 โซนเป็นโซนกลางเนาะ ก็ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นกากหมูเนาะ น้ำไก่ปลาจ้ะ นี่เลยจ้ะ มาเติมเรื่อยๆนะเพื่อนจ๋าอันนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วเหมือนกันจ้ะอันนี้จ้ะ ตัวนี้เลยค่ะตัวใหม่เลยเนาะปลาร้าผัดสุกนะจ๊ะเพื่อนจ๋านี่ แล้วก็จะมี ตัวนี้จะเป็น ปลาร้าผัดดิบนะคะเพื่อนจ้ะ อีกอันน่าจะหมดแล้วจะเป็น ปลาร้าปลากรอบนะเพื่อน หมดเร็วมากอร่อยจริงๆค่ะตัวนั้น อาชิมแล้ว อันนี้ตาแดงปลาย่างค่ะเพื่อนจ๋า ปลาทูหอม ตาแดงกุ้งเนาะ นี่นะเพื่อนมาทยอยเติมเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆมาดูกันได้นะคะ อันนี้ กุ้งจ้ะ อันนี้จะเป็นน้ำพริก ปลาร้าผัดสมุนไพรนะคะเพื่อนจ๋าจ้ะ อีกอันก็จะเป็นน้ำพริกเผาปลาร้าค่ะ อันนี้ก็คือเติมเรื่อยๆเลยค่ะ เพราะว่าไม่ ทำเสร็จก็มาเติมให้ลูกค้านะเพื่อนลูกค้าเยอะอยู่ค่ะ ใช้เวลา ลูกค้าแต่ละคน ซื้อเยอะมาก นี่บรรยากาศนะเพื่อนบ่ายๆแล้ว ของมันก็จะร่อยหรอนะเพราะว่า เออแต่ก็พยายามมามาเติมเรื่อยๆแต่มันก็เติมไม่ค่อยจะทันอ่ะเพื่อนเพราะว่าลูกค้าตอนเช้ามาก็มาแป๊บเดียวทุกคนก็มาเพื่อจะซื้อ เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเขาก็ มีสินค้าตัวไหนที่ได้เขาก็เลือกไปเลยอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนจ๋าโอ้เพื่อนจ๋า อืม นี่บ่ายแล้วนะคะ เยอะมากเลยค่ะเพื่อนจ๋าจ้ะ น้ำผึ้งแท้จ้ะเพื่อนจ๋า จ้ะแหนมก็มีค่ะ มีเป็นสินค้าโอท็อปนะเพื่อน ค่ะเดี๋ยวแอด แอดมาซื้อเหมือนกันค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ มาเลือกเนาะ นี่จะเป็น หมูกระจกก็มีนะเพื่อนจ๋า จ้ะ เพื่อนๆจ๋านี่เป็นน้ำพริกตัวใหม่นะจ๊ะเพื่อนจ๋า ของที่ตั้งแต่ที่ทำกับพี่ยานะเพื่อนจ๋า ตัวนี้ก็จะเป็นปลาร้ากรอบเนาะ อันนี้เด็ดเนาะเดี๋ยวแอดซื้อกลับไปอีกรอบนะเพื่อนจ๋าอันนี้อร่อยจ้ะ อีกอันก็จะเป็น ปลาร้าผัดเนาะปลาร้าผัดดิบจ้านี่เลยจ้ะ จ้ะ อีกอันก็จะเป็นปลาร้าสุกเนาะจ้ะ นี่เลยจ้ามีน้องสามตัวนะจ๊ะเพื่อนจ๋า แม่จ๋าบรรยากาศเนาะตอนนี้ตอนบ่ายๆจ้ะมีแถวที่ต่อรอคิวอยู่เนาะ เดี๋ยวแอดก็มาต่อเหมือนกันค่ะนี่ค่ะเดี๋ยว นี่เนาะวันนี้แอดซื้อแค่นี้เนาะ